มาพาแฟนมากินหยังกับมื้อนี้
ซอยโจครับซอยโจมื้อนี้
ซอยจุ
ซอยโจก็ตำบักฮุง
บ่
มื้อนี้หิวข้าวแห้งหลายเมื่อวานไปตีไก่ชนะเหลือเงินอยู่สองร้อยเมื่อวานนี่
บ่ ได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ
แต่กำไรคนละสองร้อยเออ
โอ้ยแนวบ่พอรวย
บ่ได้บ่ได้คุ้มกับค่าเบียร์เมื่อวานนี่
อ่าเอาเอา
เออแล้วหิวข้าวมื้อนี้มากินข้าวเดี๋ยวเอาเงินตีไก่มากินข้าวดีกว่ามื้อนี้
อืมเพิ่งคิดได้
เพิ่งสิคิดได้นะอืมยายเอาซอยโจแซ่บๆมาจักนั่นเนี่ย
อืม
ขมๆเด้อ คักได้หิวข้าวแห้งมื้อนี้
เอาแจ่วขมๆบ่
อืม เอาแล้วเพิ่นกินซอยจุนำได้แม่นบ่
ครับกินได้อยู่
ถามตัวเพิ่นนะกินได้บ่
กินได้อยู่ค่ะ
ว่าเนาะ
เออ
กินได้นำกันฟังท่าทางคือสิบ่มั่นใจเว้ย เอาละครับผมเฮามาน้องกินซอยจุเนาะ
ซอยจุ
อืม ตีไก่เสียเพิ่นว่า กินดีกว่าเพิ่นว่า
เสียติ เพิ่นไปเสียไก่แต่วัน
เออเสียไก่เมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่งคิดได้ว่ากินดีกว่าเพิ่นว่า ได้สองร้อยเพิ่นว่าบ่มาเสียดอกว่าเอาเงินได้สองร้อยมากินจุเพิ่นว่า สิแซ่บกว่าตัวเพิ่นว่า สไตล์ของบ้านเฮาเนาะกินง่ายๆบ่ได้
จุแล้วคนมักเนาะ
ขอให้แจ่วถูกปากเอ้ยสุดยอดอยู่แล้ว
เนื้องามงาม
อืมเนื้อ คืองัวบ้านเฮาเนาะ
เนื้องัวแบ่หน่อยหมูซ้อนนี่
อืม สี จัดจ้านดีว่ะ อื้อหือ แจ่วขมๆเท่าล่ะพี่น้องเอ้ย อันพริก ข้าวคั่วเราเฮ็ดเองนี่มันสิได้รสชาติเดะ
หอมห่วยๆพุ่นแล้ว
อืม
สิบกีบ
สามสิบกีบ
เขียวยงๆมันสดหลาย นี่แหละคันงัวงัวกินหญ้างัวแบ่น้อย
อืม มันไปบดเนาะมันไปบด
สามสิบกีบมันสิออกสีนี้
มันสิบดหญ้าบดหยังมันสิออกสีเขียว
จ้ะ คันงัวกินอาหารหัวอาหารมันสิออกดำๆเลย
ๆมันออกดำๆแหล่ๆเนาะ
กินเหม็นๆแห้งๆอันนี้มันหอมอันนี้หอมหญ้ามันสิแซ่บ
เออแปลก อืม
อ่ะเอาจุมาก่อน
ว่า
อ่ะจุค่ะเดี๋ยวไปตำหุ่งก่อน
ทำห้องก่อน
ขาตำฮงตัวของเพิ่น ของเมียเจ้าตำฮง
ซอยโจเด้อพี่น้องมื้อนี้ ด้านพ่อใหญ่เพียกมื้อนี้มาเต็มที่มื้อนี้ เออ ข้ามเนี่ย แซ่บ อือหือ แซ่บครับ ดูเนื้อมัน
อืม อืม
เนี่ย แซ่บป่ะ
แซ่บอยู่
มาในเพียกว่าผิดหวัง นี่ผมจะให้
ส้มตำ
อ่า
เอาเหนียวอย่างสิครับ นี่ตาครับ มันย่างงามเลยเนี่ยโอ้ยช่วยยอดครับ
น้อยน้อยมาเก็บไป ไปอยู่ในกระเป๋า
เสียว่าหนึ่ง
อยู่ในกระเป๋า
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ย
บอกไม่ได้โผล่มาไปยุ่ง
ย่ำเขาอะ
ไหวพระมั่งอะไรมั่ง
กระเทียมครับกระเทียมดึกเข้าไปในขาเสื้อขาขี้กระตึกอืม
น้อยก็เก็บ
ไม่ตายดอก
วันวัน
มัน
เก็บได้ไงกลางคืนไปนั่งเก็บบัญชี
เอาหน่อย
มาวัด
เอาหนึ่งก็เก็บ
ไม่มีสมาธิ
น้ำมาละ นี่แม่มาค่ะสามสิบกีบ สบายนั่ง เนี่ยพี่ผมผมเนาะ
ตังค์ให้มันแกหรือตังค์บาท
เจ็บปะ อย่างคนไทย คนไทยกินข้าวเงี้ยเครื่องไม้แล้วมันสวยมันนอกกันเอามือหยุมหมก เจ็บ มันเจ็บตั้งเมาหรอ
ไม่พอเลย
อืม
พอออกจากบ้านมา
นี่พาเมียมากินเขานะครับพาเมียมากินเขา นี่เมียเด้อมันกิ๊ก นี่เมีย มาตัดไปหน่อยนึง ก็เจอมาเนี่ย ข้างแน่นะยันน้ำลายเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่ข้างนอกเนี่ยยันน้ำลายไหลเด้อ ครับ กระเทียมสามจุดเจ้าเนี่ย ว่าพี่นะครับมาดันนะห้อยเปลือก พี่หลัง จับสดพี่น้องเลย ดึกเอาไปเนี่ย โอ้ยหน่อยใช้แค่ของ
ไอ้ไอ้นั่นเตรียมอุดม
แซ่บครับ หิวข้าวให้น้ำก็กดไลค์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งหมดทั้งบ้านก็กดไลค์ให้กันเนี่ยคันคันมักก็สิลง YouTube ไม่ไม่รอบรอบรุ่นนะคันมักนะ ครับคนอีสานมานอกเข้ากับซอยกัน ดังเลยค่อย ช่วยเหลือกันจุนเจือกัน ซอยจุกันนี่ เห็นบ่นี่ ผ้าขี้ริ้วงามนี่ อืม ตามหน่วยกระเทียมมันน่ะ ครับ ฝากเด้อ เพื่อสนใจกันมาเด้อร้านนายฮ้อยเผือกเด้อ นี่ตาครับ แจ่วของผมนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ทำบุญทำทานกันบ้างไหม ของป้าตือถอนของเธอไป ไม่มีเวลามาคุย
มา
เมื่อวานขนมจีนไอ้ไม่พอไปซื้อมาอีก ไอ้ที่ไอ้เขาขอไอ้เนี่ย
กระเทียม นึกกันไป
ไอ้ เออ มาเขาทำเราไม่ได้ทำโรงแรมเขาโรงแรม <laughs> เราลงทุน ไอ้ไอ้พวกแม่ครัวก็ยังมา เก็บมาทำ
สุดยอด
เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปครับ มื้อนี้เพิ่นนี่เพิ่นมา แฟนเพิ่นมากินข้าวเพิ่นว่าจักจิกจักโตดจักเต่งเพิ่นว่า อยู่นำผู้เดียวครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ฮักกันโดนๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับ